ศัลยแพทย์ตกแต่งกล่าวว่าจิน BTS เป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างคุณสมบัติของผู้ชายและคุณสมบัติของผู้หญิง เรียกได้ว่าวง BTS ในปัจจุบันนี้มีชื่อเสียงมากมายทั่วโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป สหรัฐอเมริกา สามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลกจริงๆ ไม่ว่าพวกเขาจะเปิดตัวเพลงไหน หรืออัลบั้มไหนออกมานะคะ ก็สามารถสร้างสถิติกันรัวๆล่าสุดเลยนะคะช่วง BTS ได้ปล่อยเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าเพลง Butter Butter นะคะได้สร้างสถิติใหม่กับยอดวิวบน YouTube นะคะทะลุ 10 ล้านวิวเร็วที่สุดใช้เวลาเพียง 13 นาทีเท่านั้นล่าสุดเลยค่ะ BTS สามารถคว้ารางวัลจากเวทีระดับโลกอย่าง Billboard Music Award 2021 สามารถคว้ารางวัลกลับบ้านได้ถึง 4 สาขาที่เข้าชิงด้วยกันค่ะ อย่างหนุ่มคิมซอกจินพี่ใหญ่ของวง BTS นะคะ กับความหล่อของเขา Worldwide Handsome อย่างที่แฟนๆทราบกันอยู่แล้วว่าจินมีใบหน้าที่หล่อเหลานะคะราวกับเทพปั้นขึ้น ทั้งหุ่นที่สูงยาวเขาดี บุคลิกภาพที่ดีเป็นอย่างมากนะคะ พร้อมทั้งใบหน้าที่หล่อเหลา ทั้งดูหล่อและน่ารักในเวลาเดียวกัน ดูหล่อไร้ที่ติจริงๆค่ะ ปากที่อวบอิ่ม จมูกที่โด่งนะคะ ดวงตาที่สวยสว่างออร่าจับ หน้าผากที่นูนกว้างนะคะ คิ้วหนายาวเข้ม โครงหน้าดูสมบูรณ์จริงๆค่ะ องค์ประกอบบนใบหน้าต่างๆนะคะ เข้ากันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าหนุ่มคนนี้จะถ่ายรูปออกมามุมไหนนะคะ ก็ดูดี ไม่ว่าจะเป็นมุมเสย มุมต่ำ หันซ้าย หันขวานะคะ มุมสูง ตั้งใจถ่ายบ้าง ไม่ตั้งใจถ่ายบ้าง โดยรวมเลยก็คือลอดทุกมุมเอาอยู่ทุกลุค สื่อเผยนะคะว่าจินได้รับการแต่งตั้งทางวิทยาศาสตร์เป็นส่วนใหญ่กับใบหน้าที่สวยงามนะคะได้สมบูรณ์แบบมาหลายครั้งคราแล้วได้อธิบายว่าเขานั้นเป็นพื้นฐานของความงามหนุ่มจินนะคะดูสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะมุมไหนก็ตามนะคะและมีใบหน้าที่ไม่ซ้ำใครอีกด้วยศัลยแพทย์เกาหลีได้ทำการวิเคราะห์ใบหน้าของซอกจินแบบสั้นๆอย่างตรงไปตรงมา สิ่งที่สำคัญที่เขาได้เปิดเผยความลับของความงามนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของซอกจินกับใบหน้าที่เขาดูแล้วดูเหมือนผู้หญิงและผู้ชายในเวลาเดียวกัน เขาได้กล่าวว่าริมฝีปากที่สวยนะคะมีสีชมพูอวบอิ่มเป็นส่วนหนึ่งของใบหน้าของซอกจินที่สวยศัลยแพทย์พลาสติกได้กล่าวว่าความน่ารักของเขาดูแล้วแอบดูซ่อนเร้นศัลยแพทย์ได้กล่าวว่าความน่ารักของเขานั้นถูกซ่อนเร้นอยู่ในริมฝีปากของจินแล้วมันนั้นถูกชี้ขึ้น มันสร้างขึ้นกับภาพที่น่ารักและดูนุ่มนวล นอกจากนี้เขายังได้กล่าวเสริมอีกว่าริมฝีปากที่อวบอิ่มนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเสน่ห์ที่เป็นกลางทางเพศ สิ่งที่ศัลยแพทย์พลาสติกชี้ให้เห็นว่ามันคือเอกลักษณ์ของซอกจินนะคะก็คือขากรรไกรของเขา มีความรู้สึกว่านุ่มนวลนะคะในแบบผู้หญิง และความงามที่อ่อนโยนนะคะแต่ยังดูเฉียบคมและมีความเป็นชายใบหน้าของซอกจินนะคะมีความเป็นผู้ชายมากขึ้น เนื่องจากซอกจินนั้นมีคิ้วที่ยาวเข้ม ในฐานะที่เป็นศัลยแพทย์อื่นๆทั้งหมดนะคะเขาก็ได้ยืนยันว่าใบหน้าของซอกจินนั้นมีความสมบูรณ์แบบอัตราส่วนที่เหมาะใช้จิตรกรโดยเหมือนเราเทปันขึ้น สรุปเลยก็คือหนุ่มจินนั้นนะคะเขามีความหล่อจนไม่สามารถล้อเลียนเขาได้เลยนะคะบรรณาธิการได้เคยสารภาพว่าหนุ่มจินนะคะไม่สามารถแก้ไขภาพใดๆได้เนื่องจากความหล่อของเขานั้นสามารถหล่อกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วและจิตรกรยังได้เปิดเผยอีกด้วยว่าใบหน้าของซอกจินนะคะเขาดูสมบูรณ์แบบมากจนเกินไปทำให้วาดรูปของซอกจินยากขึ้นนั่นเองทุกๆคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับใบหน้าที่หล่อเหลาของหนุ่มคิมซอกจินนักร้องจากประเทศเกาหลีใต้คนนี้คอมเมนต์แชร์กันหน่อยนะคะ
ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ